สิ่งที่ผมให้สิ่งที่ผมเล่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆมันจะไม่ย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมให้สิ่งที่ผมแชร์สิ่งที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ระยะที่เรา ระวังมากที่สุดเนี่ย ที่พยายามที่จะลด ความเสี่ยง ของโครงสร้างคลอโรฟิลล์ข้าวเนี่ยในนาเนี่ยเพื่อนๆเรื่องหนึ่งที่ผมพูดไว้เสมอเลยก็คือเรื่องน้ำ น้ำคืออะไรครับ อืมเพื่อนๆดูนะเนี่ย นี่คือที่นาของผมนะครับเนี่ย นี่นะ แล้วก็ จุดที่มันเคยมีปัญหาเรื่องข้าวแกนข้าวแคะไม่มีแล้วครับ มันหายไปหมดไปละ ตอนนี้เขามาเสมอเท่ากันหมดแล้วครับเพื่อนๆและสิ่งที่ เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นหัวใจที่สำคัญมากเนี่ย ในระยะข้าวเนี่ยที่เกินเกินกว่าวิกฤตของแมลงบัวไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆคืออันนี้ครับนี่ เราจะปล่อยให้มันแห้งครับเมื่อกี้ผมก็เปิดบิ้งบนนุ่นลงมานะ ให้ผมต้องการให้น้ำมันแห้งนะครับ ไอ้นี่ก็ กลัวว่าเดี๋ยวน้ำบนมาสะสมก็จะทำให้ จะทำให้ มันขังนานอีกก็เลยต้อง เปิดรอไว้ รอน้ำบนมา มันก็จะได้ไหลลงไปแปลงล่างเลย คือ เมื่อคืนเนี่ยผมให้น้องมาฉีดยาหนอน ฉีดยาป้องกันหนอนป้องกันแมลง เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ ไอตอนที่ผมพลาดอะผมก็เคยรีวิวให้เพื่อนๆเห็นไอตอนที่ผมไม่พลาดผมก็รีวิวให้เพื่อนๆเห็น คือเพื่อนๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอันนี้ ไม่ดราม่านะเพื่อนๆนะนี่ ถ้าเราเป็นคนพินิจพิเคราะห์ก็ปัญหาจริงๆนะเพื่อนๆนะ อย่าอย่าไปประเภทว่าเดินเลาะคะนาแล้วก็บอกว่าเข้าดีเข้าไม่ดีเนี่ยไม่ไม่ถูกนะครับ เนี่ยเราต้องลงมาอย่างนี้เลยเพื่อนๆลงมาในแปลงอย่างนี้เลยแล้วเราดูนี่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  นี่ นี่เราจะเห็นนี่เห็นไหม เนี่ยไอ้หนอนใบขาวชัก ชักใยอยู่เนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันมอง มันปัญหามันเล็กไง เราจึงมองไม่ชัดนะครับเพื่อนๆนะ พอมองไม่ชัด มันก็เลยทำให้เราคิดว่ามันไม่มีปัญหาไม่มีหนอนใช่ไหมครับ นี่แหละ คือเรื่องที่ พวกเราพลาดกันง่ายๆครับ เมื่อวานก่อนเนี่ยผมมาตรวจนาแล้วผม สังเกตเห็นว่าเอ๊ะปลายใบมันมีอาการห่อๆดูแล้วหนอนคงเล่นแล้วล่ะ แต่ เราคุมยามาตลอดอ่ะมันปริมาณหนอนมันไม่มากพอมันปริมาณหนอนไม่มากแต่ก่อนนะผมอาศัยสังเกตนกกระยาง ที่นี่เนี่ย ไอ้นกกระยางมันไม่ได้ลงนะผมไงเพื่อนๆพอมันไม่ลงปุ๊บ มันก็ดูยากพอดูยากเสร็จปุ๊บก็ต้องอาศัยวิธีการลงมาในแปลงนาแบบนี้ครับลงมาแล้วก็ตรวจ ปรากฏว่าเห็นเออเฮ้ยมันเริ่มระบาดแล้วผมก็พัดวันประกันพรุ่งประมาณสามวันสี่วันแหละ กว่าจะได้พ่นเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ก็อย่างดังภาพที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราพ่น ให้มันลงล็อกลงจังหวะแบบนี้ ผลดีคืออะไรครับผลดีก็คือว่ามันจะทำให้ปัญหาที่เป็นใบขาวเยอะๆช่วงเข้าใกล้ตั้งทองอ่ะมันไม่เกิด และไอ้ปัญหาหนึ่งอ่ะที่เราจะเจอเป็นประจำเลยเพื่อนๆไอ้ข้าวทรงนี้นะเนี่ยเนี่ยคือหนอนกอถูกไหมครับ แล้วของผมเป็นไหมเป็นแต่มัน จะพูดไม่เป็นมันก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะว่าเวอร์นะเพื่อนๆนะนี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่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  นี่ครับนี่มันจะแอบเป็นแบบนี้ ก็ใช้วิธีการ ตรวจแปลงอะครับเพื่อนๆมันทำให้เราลดต้นทุนได้เยอะเยอะมากครับเพื่อนๆเยอะคือเราไม่ควรฉีดในตัวที่เราไม่จำเป็น แล้วเราควรฉีดในตัวที่จำเป็น ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็จะหายไปมากครับมันก็ประหยัดต้นทุนมันก็จะไม่ย้อนแย้งกับกระแสของราคาข้าวที่มันต่ำที่มันถูกลง นะ ผมพูดมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะถามอะไรผมไหม ผมสารภาพบาปให้เพื่อนๆรู้ณคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ภาพข่าวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะมาจนถึงวันนี้แล้วนะ อ่ะเป็นภาพนี้นะ ดูไว้นะ ยาป้องกันเชื้อรา ยังไม่เคยใช้เลยครับแม้แต่หยดเดียว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆยังไม่เคยใช้เลยแม้แต่หยดเดียว เราถึงไม่ใช้อ่ะ ก็คนอื่นเขาใช้กันลืมๆแล้วทำไมไม่ใช้อ่ะก็ผมไม่อยากจะ สร้างปัญหาให้มันบานปลายไงครับ ผมก็เลยไม่ใช้เพราะผมรู้ว่าต้นเหตุและต้นตอของปัญหาแต่ละปัญหาที่มันเกิดขึ้นในนาข้าวเราอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนแล้วแต่มาจากตัวเราทั้งสิ้นเลยครับเพื่อนๆไม่ได้มาจากธรรมชาติที่มันเกิดเอง ถ้าเราทำ research จริงๆแบบเปิดเผยเลยนะแบบว่าไม่ทำ research แบบเออเอเนียงนะ เพื่อนๆจะรู้คำตอบ ชัดเจน แล้วเพื่อนๆจะไม่มีคำย้อนแย้ง อะไรที่มาท้วงติงเราเลย เพราะ สิ่งที่เราทำอ่ะมันมันตรงไปตรงมาครับ เราไม่เฟกเราไม่แฝงครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้เราสื่อแล้วก็นำส่งเพื่อนๆตรงไปตรงมาแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้เราจะบอกว่าใช้แล้วช่วงไหนใช้เราก็จะบอกว่าเราใช้ แต่ตอนนี้มาจนถึงข้าวห้าสิบวันแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้ยา ป้องกันเชื้อราเลยแม้แต่หยดเดียว